อันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นแมลงหางหนีบนะคุณพี่รู้จักไหมคะแมลงหางหนีบเคยเห็นตัวไหม
โอ้ไม่เคยค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
แมลงหางหนีบนะคะ ก็คือนี่ตัวจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือตัวมันเนาะนี่
อ๋อ เหรอคะ
อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นแมลงตัวห้ามเอาไว้กินเพลี้ยกินหนอนตัวอ่อนของหนอน
อืม อืม
ในพื้นที่สวนเราคุณพี่ก็เอาไปโรยๆแบบนี้ค่ะเนาะในพื้นที่สวนก็ไป
ค่ะ อ๋อ มันไม่อันตรายกับเราใช่ไหม
ไม่อันตรายไม่อันตรายกับเราค่ะเขาไม่กัดเราเขาจะทำอันตรายกับแค่แมลงที่อยู่ในสวน
อ๋อถ้าคนไม่รู้มันก็น่ากลัวเนาะ
ใช่ถ้าคนไม่รู้ก็คือจะน่ากลัวเพราะตัวเขาน่ากลัว
อ่าอย่างพี่ไม่รู้จักพี่ก็ต้อง
นี่อันนี้ค่ะ
นะหาอะไรมาฆ่ามันนะเนาะ
ใช่อันนี้เป็นแมลงตัวดีนี่ค่ะเขาจะไม่กัดเราเขาจะกินเพลี้ยหนอน
เออเออ อืม
หนอนเล็กๆอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะโอเค
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำหมักนี่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคุณพี่เคยเห็นไหมคะเคยทำไหม
ค่ะ อ๋อ ก็พอรู้มั่งค่ะแต่ไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้น
เนาะใช่ไหม ใช่อันนี้เป็นน้ำหมักเอาไว้ใช้ปรับปรุงบำรุง ดินในสวนหรือว่าเอาไปรดพืชผักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่
อ๋อเหรอคะ มีส่วนผสมอะไรมั่งเหรอ
อันนี้ก็จะมีน้ำไข่กะปิ
อืม
ที่ใส่ไปแล้วก็คือผสมแต่ว่าเราอาจจะปรับปรุงอัตราส่วนหรืออะไรเงี้ยก็ได้ค่ะแต่ว่าน้ำถ้าจะใช้ให้มันได้ดีๆอ่ะเป็นน้ำคลองมันจะดีกว่าน้ำประปาเราอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณมาก
แล้วก็ ทางด้านนี้จะเป็นพอดอ อันนี้คือพอดอ2ค่ะอันนี้จะไปทำน้ำหมักชีวภาพเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยพอดอ1อาจจะไปทำปุ๋ยหมัก
อืม
ที่เป็นกองๆอะค่ะมีขี้วัวมีอะไรเงี้ยใช้พอดอ1แต่ถ้าน้ำหมักชีวภาพแบบในขวดเนี่ยค่ะจะใช้พอดอ2
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ